ขอน้อมกราบนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ กราบอาจารย์ดร.โลด กราบคุณครูแก้วและคุณครูทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวมณีวรรณ เพชรเจริญสุข รหัสพระอริยะ 66-07-37 ดิฉันได้สมัครเข้าฝึกปฏิบัติเพื่อเข้าสู่กระแสพระนิพพาน โดยมีพระโสดาบันเป็นที่เริ่ม ตามแนวทางขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่าน เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 โดยการแนะนำจากนางสาวเจริญขวัญเพชรเจริญสุข ซึ่งเป็นน้องสาว โดยเข้ากลุ่มย่อยห้อง 270/65-08-46/039 มีคุณครูแก้วนิชาการ เป็นคุณครูที่ให้คำแนะนำในการฝึกปฏิบัติค่ะ โดยคุณครูให้เลือกภาพพระหนึ่งรูป ดิฉันเลือกภาพองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่าน ก่อนการปฏิบัติกราบขอขมาพระรัตนตรัย และกราบภาพพระสวดมนต์ ยึดมั่นในพระรัตนตรัย รักษาศีลห้า จับภาพพระในทุกขณะจิต ถวายบุญแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติบ่อยๆ ในวันแรกๆของการฝึกปฏิบัติจับภาพพระรู้สึกอึดอัด ปวดหัว ปวดฟัน ปวดขา คุณครูแก้วแนะนำให้พิจารณาวางทุกข์ วางสุข ก่อนฝึกการปฏิบัติพระโสดาบันมีความสำคัญอะไรบ้าง 1. ไม่ลืมว่าเราจะตาย 2. เคารพพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ 3. ศีลห้าต้องบริสุทธิ์ 4. รักษาพระนิพพานเป็นอารมณ์ ดิฉันฝึกปฏิบัติมาเรื่อยๆ จนจิตเป็นสมาธิ จับภาพพระแล้วไม่รู้สึกอึดอัด แม้จะนั่ง ยืน เดิน นอน ทำแล้วรู้สึกเบาสบาย จิตใจเบิกบาน ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ดิฉันก็ได้รับประกาศเป็นพระโสดาบัน รวมเวลาแล้ว 20 วันค่ะ